รีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ SMM ก็ตูด วันนี้ก็จะมาเล่นมาครับอีกเช่นเคยนะ โอ้ เช็ด เช็ด แป๊บนึงนะ โอเค คือเข้ามาบ้านที่ผมจะสร้างแล้ว ว่าทำไมผมถึงสร้างบ้านทุกหลังมันสวยหมดเลยอ่ะ มันเป็นฝีมืออยู่แล้วอ่ะ ขอดูด้วยนะ โอเค เราจะมาเริ่มสร้างกันเลย นี่กระจกสวยด้วย ดิ ตรงนี้หรือเปล่าวะ โอ้ใช่ เฮ้ย เดี๋ยว part หน้าเราก็จะมารีวิวตอนสร้างเสร็จ ตอนนี้แค่เพิ่งสร้าง โอเค เฮ้ย ทำผิดนี่หว่า ขอตัดตอนที่ทำถูกแป๊บนึงนะ โอเค ตัดต่อมาที่ตอนนี้เลย คือทำเสร็จแล้วนะ นี่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผู้ชม เฮ้ย นี่ เนี่ย นี่อ่ะ เป็นไง เป็นไง เท่ไหม ทำได้ด้วย นี่ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ก็ขอทำหลังคาก่อนนะ หลังคาตรงนี้ โอ้ โอเค เนี่ย ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ก็มีหลังคาโล่งๆ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้า ขอตัดไป ไปตอนที่วางทอดกันนะ โอเค เสร็จเรียบร้อย โอ้ ตรงนี้ก็ ขอวางท็อตด้วยนะ โอเค